สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวศักดิ์พาเลาะครับ มื้อนี้ก็พามาเก็บเห็ดคือเก่าครับ มาหาเก็บเห็ด เลาะป่าเลาะดงคือเก่าครับผม บ่รู้ว่าจะหมานบ่หมาน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผม เห็ดละโงกครับพี่น้อง
นี่เห็ดหยังจังซี่
อันนี้เห็ดข้าวแป้งครับ
นี่ละโงกบ่เนี่ย โอ้ย หนอนกินบ่เนี่ย
ละโงกครับ ละโงกเหลือง
โอ้ เอาพุ่นได้ไข่อีกนะ
อ๋อ ไข่ละโงกเหลืองครับพี่น้องครับ
นี่เลย เอาหมดเลยเนาะ
ให้แต่เห็น ให้แต่พ้อ ไข่ละโงกเหลืองครับ เห็ดผึ้งครับพี่น้อง ดอกงามเลยครับ อ๋อ งามๆ ครับผม อ๋อ เห็ดละโงกครับ พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงก นี่ก็ไข่ครับผม ไข่ โอ้ หนอนกินแมงกินครับ นี่ก็ไข่ ไข่น้อย ละโงกเหลือง ละโงกเหลือง เห็ดละโงกเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดละโงกเหลืองครับผม สามดอก สี่ดอกครับ
นี่เลย บานบาน
เห็นอีกดอกหนึ่งนี่
บานแล้วมั้ง
สี่ดอกครับผม อ้าว กระโดดอีกเห็ดนี่ เห็ดผึ่งครับพี่น้อง โอ้ยปวกกินแมงกินเบิดล่ะ ดอกไงครับ สำกระดง มาครับเห็ดผึ่งครับพี่น้องครับ เห็ดผึ่ง
เท่าแล้ววะ
โอ้ยมันเถาแล้วพี่น้อง
นี่ดิ
บานเบิดล่ะ นี่ครับ
ใส่ตะกร้า
นี่ครับ โอ้
พึ่งราคาแพงมัน
<laughs> มาพ่ออยู่ฝูงหนึ่งครับ
พี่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 
นี่ คือแล้วคือแล้ว มาแล้ว โอ้พี่อีกดอกหนึ่งครับ พี่น้อง
มาเราตัดเรื่องอะไรสดไหน โอ้โห
นี่อีกดอกหนึ่งครับผม
ช่องอะไรช่องอะไรนี่ โอ้ โหเป็นฝูงด้วยตรงนี้นะ
นั่นแหละ
นี่ก็เห็ดผึ่งครับพี่น้องครับ ดอกอย่างงามเลยครับ พ่อใหญ่ตึงครับเก็บเห็ด
เห็นอะไรเนี่ย
เห็ดผึ่งครับผม
พึ่งวะ พึ่งจะเห็นนะ
เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งโอ้นี่อีกพี่น้อง สองดอกครับ
สวย
งามเลย งามพี่น้อง
สวยจริง
พ่อใหญ่ตึงเพิ่นเห็นเห็ดอีกแล้วครับ
โอ้ สวยสวย
เห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง
โอ้ย พี่อันนี้ยังสวยเลย
โอ้ดอกนั่นเป็นเชื้อรา
น่าเก็บทำเชื้อ
เห็ดผึ่งอีกแล้วครับพี่น้อง ดอกงามๆครับ โอ้ เริ่มเทิมเลยครับพี่น้อง งามขนาดครับ พี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ดอกนี้แห้งงาม โอ้ ดำปีเลย นี่ดอกหนึ่งเห็ดยังแบบนี้ นี่ครับ
เงาอะไร
นี่ สวยๆครับผม
โอ้ นี่อีกดอกหนึ่งเว้ย
เห็ดผึ้งอีกแล้วครับ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง
สวยๆเลยนะ ได้อย่างนี้สักสามคันรถนะ
<laughs> ไปครับ หาต่อ นี่ก็เห็ดผึ้งอีกแล้วครับพี่น้องครับ เห็ดผึ้งอีกแล้ว เห็ดผึ้งอีกแล้วครับ เอา นี่ครับ เอา นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย งามครับ ดำปี๋
เขาเรียกเห็ดอะไรเนี่ย
นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ โพดโพครับ อย่างงามเลย งามขนาดพี่น้องเอ้ย แข็งๆเลยครับ นี่อีกสองดอกครับพี่น้องครับ เอา หมานหมานครับมื้อนี้ครับ โอ้ เห็ดกำลังออกเด้อพี่น้องเด้อ ดอกงามๆครับผม โอ้ย อ่อนซ้อนละบาดนี้ โอ้ย พี่น้อง เห็ดอีกแล้วครับ มีแต่เห็ดแนวเดียวครับ โอ้ นี่นี่นี่ อ้าว อย่างงามเลยครับพี่น้องครับ นี่ สองดอก โอ้ ขาขาดครึ่ง พีครับพี่น้องครับ โอ้ ดุดเคลียร์ใหม่ นี่ครับ โอ้ ดอกบักใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ย โพดโพ ดอกงามขนาดครับพี่น้องครับ นี่ นี่อีกสองดอกครับพี่น้องครับ ดำปี๋ เออ ขาบักใหญ่ครับ นี่ ดอกน้อยครับ สวยๆเลยครับ เห็ดตับเต่าครับ นี่ก็เห็ดตับเต่าครับ อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดตับเต่าครับพี่น้องครับ ดอกเป็นไงเลยครับ โอ้ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ โอ้ ยังไง อีกสองดอกครับ นี่ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดตับเต่า มาพี่น้อง เห็ดผึ้งครับผม เห็ดผึ้งหาดำๆ นี่จักเห็ดผึ้งหยังดอกครับ ตัวนี้ครับ มาตึงเก็บแล้วครับ
นี่ ไหนอะ ไหนวะ ทั้งหลายได้
นี่ครับ อีกครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ งามเลยครับนี่ นี่ สวยๆ เลยครับ กำลังออก กำลังใหญ่ พี่น้อง โอ้ คุณ สองสามดอกคุณครับ
นู่นพุ่นนี่
นี่ทางใน ทางใน ทางใน นี่ครับ โอ้ หลายครับพี่น้อง
นู่น นู่น โอ้ย งั้นถอดตะกร้าก่อนดีกว่า ข้างหลังนะ ข้างหลังนะ
นี่ครับ อ๋อ นี่พี่น้อง
เหยียบเลยเนี่ย ข้างหลัง เหยียบ
น้อยๆ ครับ กำลังออก นี่อีกครับ
เละหมดแล้ววะ
นี่อีก โอ้ โพดโพ เอา เอา นี่อีกครับพี่น้องครับ โอ้ หลายครับพี่น้อง เอา เดี๋ยว หาหม่องดีๆ ก่อน นี่ มีแต่เห็ดครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหาว่าตั๋ว เห็ดกำลังออกครับ นี่ นี่ครับ
ไม่ถ่ายทางนี้ด้วยเหรอ
หลายโพดบาดนี้
เหยียบเลยนะข้างหลังอะ
เอาทางพี้ก่อน นี่ มีตาเห็ดครับพี่น้อง กำลังออก อุ้ย หลายคัก พี่น้องเอ้ย
มองเห็นทางนี้เมื่อกี้
ใส่ละอีกดอกหนึ่งมื้อนี่ เห็นอยู่แวบๆ แล่นไปใส่ละ โอ้ย นี่ครับ นี่พี่น้อง เบิ่งเด้อ เดี๋ยวหาว่าตั๋วครับ กำลังงามๆ เลยครับ พี่ครับ
ใส่วะ
พี่ครับ อู้ มีแต่เห็ดครับ นี่ โพดโพเหรอครับ นี่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ เดี๋ยวหาว่าตั๋ว เก็บเห็ดแต่ละหม่อง โอ้ย พี่อีก เบิ่งเอาพี่น้อง นี่
ใช่วะ เห็นทั้งหลายดอก
มีแต่เห็ดครับ นี่ครับ นี่ โอ้ย หลายครับพี่น้องครับ คุณน่ะ เบิ่งนำกันเด้อนี่ มีแต่เห็ดครับพี่น้อง โอ้ย คุณน่ะ อีก โอ้ หลายครับพี่น้องครับ เบิ่งนี่ นี่ก็เห็ด พู้นนะ พี่ อีกพี่น้องเอ้อ โพดโพ มาถืกหม่องครับมื้อนี้ พี่ เอ้ย มีแต่เห็ดเลยพี่น้อง เบิ่ง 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 เนี่ย พู้นนะ นี่ กำลังงามเลยครับ พี่อีก โอ้ย อยู่ไกลแท้ เดี๋ยวหาบ่ตั๋วกัน จะกลับบ้านแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย เมื่อยหลายครับ มื้อนี้ พอได้แกงครับ บ่หมานปานใด เมื่อยแล้ว เที่ยงแล้ว หิวข้าวแล้วครับ กลับแล้ว กลับแล้ว